ใส่ลงไปนะ พี่นุ้ยสั่งเป็น เอ่อก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นี่ก็ ถ้าเป็นหมูแดงอ่ะพี่นุ้ยจะเป็นบะหมี่หมูแดง เอาแล้วแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พี่นุ้ยไปทานจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นี่ก็ ถ้าเป็นหมูแดงอ่ะพี่นุ้ยจะเป็นบะหมี่หมูแดง เอาบะหมี่นี่ก็ ถ้าเป็นหมูแดงอ่ะพี่นุ้ยจะเป็นบะหมี่หมูแดงเอาทานได้ไม่มากนะทานได้หน่อยเดียวนะคะแคบหมู เพราะว่าตอนนี้พี่นุ้ยก็ต้องคุมคุมไม่ไม่ถึงคุมเรื่อง เอ่อของหวานของน้ำนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆนี่คำที่พี่นุ้ยทานคำแรกก็โอ้โหบะหมี่นี่ก็ ถ้าเป็นหมูแดงอ่ะพี่นุ้ยจะเป็นบะหมี่หมูแดงเอา ก็เขาก็แบบลูกค้าในร้านเขาก็มีเยอะนะคะมีมีเยอะ ยิ่งตอนเที่ยงเที่ยงนะก็จะแบบมากเลยนะถ้าเราถ้าเราจะไปทานเราก็มันของทอดนะคะก็เลยแบบทานได้แต่อย่าทานมากนะคะประมาณนั้น ก่อนนะแล้วก็เป็นเป็นเป็นหมูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นพี่นุ้ยจะเก็บไว้ทานบ๊วยสุดหลังสุดเลยนะคะจะไม่ทานก่อนจะทานเป็นผักทานกับน้องนะ พอดีไปธุระมาแล้วก็แวะมาทานนะคะ ก็ทานไก่หรือเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา หรือเป็นเย็นตาโฟนะก็ต้องดูดูว่าเราจะทานเอ่อ เอาเส้นอะไรดีนะว่า เหมาะสมกับเออก๋วยเตี๋ยวที่เราจะเกิดเกิดแบบน้องพามาบ้างลูกพามาบ้างนะบางครั้งพี่นุ้ยก็ ปั่นจักรยานมานะมีอยู่ครั้งพี่นุ้ยปั่นจักรยานมานะ มานั่งทานนะ นั่งมากๆเลยพี่นุ้ยก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า อากาศดีเนาะไม่ร้อนนะคะบ่ายนี้หน้าฝนน่าจะตกถ้าไม่ตกช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นช่วงเย็นหรือต้องไปก่อนเที่ยงหรือก็ไปนู่นเลยนะบ่ายไปแล้วนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแบบ เก้าอี้ที่เรานั่งเนี่ยเต็มนะ นั่งมากๆเลยพี่นุ้ยก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า อากาศดีเนาะไม่ร้อนนะคะบ่ายนี้หน้าฝนน่าจะตกถ้าไม่ตกช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นช่วงเย็นหรือไใส่ลงไปนะ พี่นุ้ยสั่งเป็น เอ่อก๋วยเตี๋ยวไก่ ใส่ลงไปนะ พี่นุ้ยสั่งเป็น เอ่อก๋วยเตี๋ยว พี่นุ้ยก็ เข้าเครื่องนะคะเข้าเข้าเครื่องนะลูกชิ้นมาแล้วนะคะ ลูกชิ้นเข้ามาแล้วเส้นก่อนประมาณเนี้ย อันนี้ก็ อร่อยนะคำนี้ <laughs> เพราะคำนี้มีผักด้วยนะมีผักด้วยนะ พี่นุ้ยก็ เขาเครื่องนะคะ เข้าเข้าเครื่องนะลูกชิ้นมาแล้วนะคะ ลูกชิ้นเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็ทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เส้นบะหมี่ จริงๆเส้นบะหมี่นี่พี่นุ้ยก็ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ ส่วนมากถ้าทานก็เป็นแบบไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆแบบเรานั่งได้สบายใจเลยนะ เพราะว่า ร้านเขาโป่งนะ ร้านร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขาโป่งมากเลยเนาะ บรรยากาศน่านั่งเป็นเส้นก่อนประมาณเนี้ย อันนี้ก็ อร่อยนะคำนี้ <laughs> เพราะคำนี้มีผักด้วยนะ มีผักด้วยนะ ตรงนี้เขาจะมีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ พี่นุ้ยก็ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ แล้วก็น้ำแข็งใสด้วยนะรวมมิตรนะคะรวมมิตร ใส่น้ำแดงลงไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆแบบเรานั่งได้สบายใจเลยนะ เพราะว่า ร้านเขาโป่งนะ ร้านร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขาโป่งมากเลยเนาะ บรรยากาศน่านั่งกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้ฝนจะตกทุกวันนะ ทุกวัน เอ่อบางครั้งก็ถ้ามีเกี๊ยวก็ใส่เกี๊ยวด้วยนะ นี่พี่นุ้ยก็ทาน จะอิ่มเลยนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจบะหมี่ ปกติพี่นุ้ยจะทานเป็นเส้นหมี่หมี่ขาวนะคะ วันนี้ก็เลยเอ่อลองลองทานแบบบะหมี่ดูบ้างว่าจะ ตรงนี้เขาจะมีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ พี่นุ้ยก็ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ แล้วก็น้ำแข็งใสด้วยนะรวมมิตรนะคะรวมมิตร ใส่น้ำแดงลงไปแล้วคำคำนี้ก็เป็นลูกชิ้นอย่างเดียวเพียวๆนะ เมื่อกี้นี่เป็นเส้นนะ พี่นุ้ยจะแบบ จริงๆเมื่อก่อนเนี้ยพี่นุ้ย จะทานพวกเส้นพวกผ่านกับน้องนะ พอดีไปธุระมาแล้วก็แวะมาทานนะคะ ก็ทานเกิดเกิดแบบน้องพามาบ้าง ลูกพามาบ้างนะ บางครั้งพี่นุ้ยก็ ปั่นจักรยานมานะ มีอยู่ครั้งพี่นุ้ยปั่นจักรยานมานะ มานั่งทานนะ ถ้าเป็นน้ำแดงก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ เป็นน้ำตกก็จะเป็นเส้นหมี่นะ แต่ถ้าเป็นน้ำใส น้ำใสบางครั้งก็เป็นเส้นเล็ก บางครั้งก็เป็นเส้นใหญ่นะคะแต่เออบางครั้งก็ถ้ามีเกี๊ยวก็ใส่เกี๊ยวด้วยนะ นี่พี่นุ้ยก็ทาน จะอิ่มเลยนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจ อันนี้พี่นุ้ยก็ได้มานั่งทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ มามาทาน ก็เขาก็แบบลูกค้าในร้านเขาก็มีเยอะนะคะ มีมีเยอะ ยิ่งตอนเที่ยงเที่ยงนะก็จะแบบมากเลยนะ ถ้าเราถ้าเราจะไปทานเราก็แล้วแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พี่นุ้ยไปทานจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวกัน ถ้าเป็นน้ำแดงก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะ เป็นน้ำตกก็จะเป็นเส้นหมี่นะ แต่ถ้าเป็นน้ำใส น้ำใสบางครั้งก็เป็นเส้นเล็ก บางครั้งก็เป็นเส้นใหญ่นะคะและความอร่อยจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ หรือจะเป็นความแตกต่างแบบไหน ปรากฏว่าอร่อยอร่อยค่ะ เส้นบะหมี่ก็อร่อยนะคะ เพราะว่า ก๋วยเตี๋ยวเขาอะไปเรื่อยๆนะคะ ทานไปเรื่อยๆแบบเรานั่งได้สบายใจเลยนะ เพราะว่า ร้านเขาโป่งนะ ร้านร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขาโป่งมากเลยเนาะ บรรยากาศน่านั่งนะคะ อันนี้ก็ทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ เส้นบะหมี่ จริงๆ เส้นบะหมี่นี่พี่นุ้ยก็ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ส่วนมากถ้าจะทานก็เป็นแบบบะหมี่ ปกติพี่นุ้ยจะทานเป็นเส้นหมี่หมี่ขาวนะคะ วันนี้ก็เลย ลองลองทานแบบบะหมี่ดูบ้างว่าจะแล้วแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พี่นุ้ยไปทานจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวแล้วแต่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่พี่นุ้ยไปทานจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไร จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูหรือก๋วยเตี๋ยวเกิดเกิดแบบน้องพามาบ้าง ลูกพามาบ้างนะบางครั้งพี่นุ้ยก็ ปั่นจักรยานมานะมีอยู่ครั้งพี่นุ้ยปั่นจักรยานมานะ มานั่งทานนะ ถ้าเป็นน้ำแดงก็จะเป็นเส้นหมี่นะคะเป็นน้ำตกก็จะเป็นเส้นหมี่นะ แต่ถ้าเป็นน้ำใสน้ำใสบางครั้งก็เป็นเส้นเล็กบางครั้งก็เป็นเส้นใหญ่นะคะแต่บะหมี่แห้งอะไรประมาณนั้นเนาะ หรือไปทาน เอ็ม เค ก็จะแบบ เอาบะหมี่เป็นจานมานะแต่ว่า มาทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยส่วนมากก๋วยเตี๋ยวพี่นุ้ยจะเป็นไก่หรือเป็นก๋วยเตี๋ยวปลา หรือเป็นเย็นตาโฟนะก็ต้องดูดูว่าเราจะทานเอ่อ เอาเส้นอะไรดีนะว่า เหมาะสมกับเออก๋วยเตี๋ยวที่เราจะแบบเต็มเลยนะเต็มเต็มคำเลยนะคะ <laughs> ม้วนเส้นม้วนเส้นบะหมี่นะคะเพื่อนๆ นั่งทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวตรงนี้พี่นุ้ยก็จะมาทานประจำนะคะนั่งมากๆเลยพี่นุ้ยก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า อากาศดีเนาะไม่ร้อนนะคะบ่ายนี้หน้าฝนน่าจะตกถ้าไม่ตกช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นช่วงเย็นหรือไปเรื่อยๆนะคะทานไปเรื่อยๆแบบเรานั่งได้สบายใจเลยนะเพราะว่า ร้านเขาโปร่งนะร้านร้านร้านขายก๋วยเตี๋ยวเขาโปร่งมากเลยเนาะ บรรยากาศน่านั่งกับน้องนะ พอดีไปธุระมาแล้วก็แวะมาทานนะคะ ก็ทานตรงนี้เขาจะมีน้ำแข็งใสด้วยนะคะ พี่นุ้ยก็ทานก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะแล้วก็น้ำแข็งใสด้วยนะรวมมิตรนะคะรวมมิตร ใส่น้ำแดงลงไปทำอร่อยอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยชอบตรงที่แบบมีผักเนาะ เอ่อใบโหระพานะคะแล้วก็ถั่วงอกนะคะมันของทอดนะคะก็เลยแบบทานได้แต่อย่าทานมากนะคะประมาณนั้น วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทานก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนๆ พี่นุ้ยทานก๋วยเตี๋ยวบะหมี่นะคะ วันนี้เป็นเส้นนั่งมากๆเลยพี่นุ้ยก็นั่งทานไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่า อากาศดีเนาะไม่ร้อนนะคะบ่ายนี้หน้าฝนน่าจะตกถ้าไม่ตกช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นช่วงเย็นหรือทานกับน้องนะ พอดีไปธุระมาแล้วก็แวะมาทานนะคะ ก็ทานบะหมี่แห้งอะไรประมาณนั้นเนาะ หรือไปทาน เอ็ม เค ก็จะแบบเอาบะหมี่เป็นจานมานะ แต่ว่ามาทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยส่วนมากก๋วยเตี๋ยวพี่นุ้ยจะเป็นคนจะมาทานกันเยอะมากนะคะเพื่อนๆ ต้องไปก่อนเที่ยงหรือก็ไปนู่นเลยนะ บ่ายไปแล้วนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแบบ เก้าอี้ที่เรานั่งเนี่ยเต็มนะ บะหมี่แห้งอะไรประมาณนั้นเนาะ หรือไปทาน เอ็ม เค ก็จะแบบเอาบะหมี่เป็นจานมานะ แต่ว่ามาทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยส่วนมากก๋วยเตี๋ยวพี่นุ้ยจะเป็นก่อนนะ แล้วก็เป็นเป็นเป็นหมูเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นพี่นุ้ยจะเก็บไว้ทานบ๊วยสุดหลังสุดเลยนะคะ จะไม่ทานก่อนจะทานเป็นผักน้ำนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆนี่คำที่พี่นุ้ยทานคำแรกก็โอ้โหพี่นุ้ยก็เข้าเครื่องนะคะเข้าเข้าเครื่องนะลูกชิ้นมาแล้วนะคะลูกชิ้นเข้ามาแล้วต้องไปก่อนเที่ยงหรือก็ไปนู่นเลยนะบ่ายไปแล้วนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแบบเก้าอี้ที่เรานั่งเนี่ยเต็มนะ ก็เขาก็แบบลูกค้าในร้านเขาก็มีเยอะนะคะ มีมีเยอะ ยิ่งตอนเที่ยงเที่ยงนะก็จะแบบมากเลยนะ ถ้าเราถ้าเราจะไปทานเราก็น้ำนะคะ